สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา นะครับ ก็ไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง ที่ พี่ๆ YouTube เขาเอามาออก นะครับ ที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เล่นห่วยมาก จริงเหรอที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงห่วยอะนะ พี่ไปดูตรงไหนนะ พี่ไปหลับข้างรถเปล่า <laughs> พี่ไปหลับข้างรถเปล่า เป็น FC ด้วยนะเห็นก็ว่านะเอาไปคอมเมนต์ในกลุ่มอะ ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นห่วยมาก คุณกล้าพูดได้ยังไงฮะ เออ ทุกคนเขาไปดูเขาสนุกสนานคืนเคงกันนะครับ เออนี่คุณว่าห่วยห่วยตรงไหน อะไรห่วยเออ คุณไปหลับพิงข้างรถหรือเปล่า <laughs> อะทุกคนก็คึกคืนกันนะโอ้โห ตั้งแต่ยังไม่ได้ เปิดการแสดงนะตั้งแต่อุ๋งอิงไป check sound ไปอะไร หรือว่าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเขาคึกคืนกันทางนั้นเลย นะ เขาตั้งใจไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงกัน เป็นหมื่นๆคนนะคุณคิดดูเองเหอะวิกแตกทุกวิก นะครับ ถ้าห่วยแตกแล้วเขาจะมีงานตลอดทั้งกปีสีกชาติหรือ ข้ามมาปีหน้าปีนู้นน่ะเขาหากันน่ะ หาข้ามปีเลยนะคุณรู้ไหมเออเออ ห่วยแตกแล้วเจ้าภาพเขาจะมาเนืองแน่นเหรอมาเข้าคิวกันเหรอจะมาขอคิวกันเหรอฮะเออ เขาเอาไปเล่นเอาไปอะไรเนี่ยโอ้โห FC เขาต้อนรับ ทุกงานทุกที่ ถ้าห่วยแตกแล้วมันไม่มีคนดู เข้าใจไหมเออ หรือว่าไปนั่งหลับ <laughs> อยู่ที่ตรงไหน อะข้างหน้าเวทีก็คึกคืนสนุกสนานเฮฮากันทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เออ คุ้ม นะคุ้ม แล้วคุณสังเกตไหมเมื่อวานเห็นไหมทะเลดาวอะ เห็นป่ะโอ้โห ทุกคนก็พร้อมใจกันเปิดแฟลชโทรศัพท์ เห็นไหม นั่นแหละ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เออ FC อุ๋งอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน นะครับ แต่ละงานละงานนี่ FC เข้าไปเนืองแน่นเลย แล้วคุณจะมาว่าแบบนี้ได้ยังไง คุณเป็น FC คุณติดตามจริงเปล่า คุณดูจริงเปล่า ฮะ คุณดูจริงเปล่า คุณได้ไปดูหน้าเวทีจริงเปล่า คุณไปดูจุดไหนมุมไหนของเวที หรือว่าคุณไปนั่งหลับข้างรถตู้รถ <laughs> บัสอะแปลกคนเหรอข้างหน้าเขาเฮฮาสนุกสนานเฮฮากัน เขาประทับใจกันทุกคนเลยนะอะไปเล่นที่ไหนก็โอ้โหคนติดตาม FC เขาติดตามกันเนืองแน่นนะ อะ ห่วยแตกได้ยังไงแบบนี้ คอมเมนต์มาได้แล้วก็บอกว่าเป็น FC เออ FC จริงๆเขาจะเห็นเลย คุณไปอยู่มุมไหน คุณจะมองมุมไหนก็แล้วแต่ในวิกนั้นน่ะ ทุกคนเขาก็เห็นว่าสนุกสนานเฮฮา นะครับ ระบบไฟแสงสีเสียง หรือว่าหางเครื่องนะครับ หรือว่านักร้อง ทุกคนเขาเห็นเป็น ด้วยลูกตาของเขาเองเขาถึงได้ติดตามนะครับ เขาได้ติดตาม แล้วก็มีความประทับใจในตัวไอในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน ไม่เห็นหรือพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนน่ะที่เขาไปอะ ไปดูไปติดตามอะ เขาถูกใจประทับใจเขาก็คล้องพวงมาลัยให้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย คุณว่าเขาห่วยแตก ห่วยแตกตรงไหน คุณดูสิเนี่ย แต่ละงานแต่ละงานน่ะ วิกแตกทุกงานเจ้าภาพยิ้ม หากันติดต่อกันข้ามปีข้ามนู่นเลย เห็นไหม หากันติดต่อกัน ไปดูงานคิวงานเขาสิโอ้โหเนืองแน่นหมดแล้วไปเล่นที่ไหนเห็นไหม เจ้าภาพยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้ยอยากจะได้สาวน้อยไปอยากจะได้อุ๋งอิงไปเล่น นะครับ เพราะอะไร เพราะทุกเจ้าภาพทุกคนนี่ยิ้มเลยเอาสาวน้อยไปเล่นเนี่ยยังไงมันก็ คนเต็ม นะครับคนเต็ม ไม่ว่างานวัดหรือว่าปิดวิกอะไรก็แล้วแต่ นะครับทุกคนก็พร้อมใจกันไปดูสาวน้อย นะครับพร้อมใจกันไปดู บุคลากรในวงสาวน้อย นะครับติดตามอุ๋งอิงติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลาไปเล่นใกล้ๆเขาก็ไปดู ไม่มีใครปฏิเสธเลย ว่าห่วย นะครับ มีแต่จะชื่นชมว่าเห็นเขาปรับปรุงวงปรับปรุงระบบไฟแสงสีเสียง แม้กระทั่งเครื่องเสียงของเสียนนท์เขายังปรับปรุงเลยเห็นไหมเขาสั่งชุดทีง เป็นล้านๆอะ ระบบเครื่องเสียงเขาอะ เห็นไหมระบบไฟแสงสีเสียงเห็นไหม ดูระบบไฟเขาสิ เห็นป่ะโอ้โห คุณไปอยู่ตรงมุมไหนผมก็อยากจะรู้ผมก็ไปดูมา ก็หลายครั้งแล้วนะ ไปดูผมไปดูมุมไหนมันก็สนุกตื่นเต้นเร้าใจกันทั้งเสียง ลำโพงนะ ระบบไฟแสงสีนี่โอ้โหมันเร้าใจอ่ะ นะทุกคนคึกคืนนะครับไปดูนี่ประทับใจ ไม่ผิดหวังพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลย บางคนหรือว่า จะแฝงมาในเป็นตัวในกลุ่มของ FC เขาว่าเราก็ไม่รู้แต่การที่ว่าคอมเมนต์แบบนี้มันก็ไม่ค่อยงามนะครับ มันก็ไม่ค่อยงามนะครับการคอมเมนต์แบบนี้มันเหมือนไม่ได้ไปเห็นกับตา นะครับ ถ้าคุณไปดูแล้วคุณถามเขาสิคนข้างๆคุณนะว่าเป็นยังไงมั่ง นะครับ เวทีเป็นยังไง ระบบไฟ นะ หรือว่าลำโพงหรือว่านักร้อง หรือว่าแดนเซอร์อะไรคุณก็ ถามก็สิว่าคุณที่มาพี่มาดูเนี่ยพี่เห็นอะไรมั่งนะ พี่ว่าตรงไหนมันไม่ดีหรือเปล่านะลองถามคนข้างๆดูสินะ แล้วไปเห็นบ่าแล้วเนี่ยเขาเต้นกันเย้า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 อ่ะ นะ นั่นเขาสนุกเขาปลดปล่อยเขามานี่เขามามีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมทำให้ชีวิตของเขาสนุกสนานเบิกบานการมาดูวง สาวน้อยน่ะ ไม่ใช่ไปนั่งหลับแล้วตื่นขึ้นมาอ้าวเขาเลิกกันไปแล้วเหรอ ทำไมไม่มีคนดู ตื่นขึ้นมาอ้าวทำไมไม่มีคนดูเลยล่ะที่ไหนได้เขากลับบ้านกันจนหมดแล้ว โอ้ย คุณนะคุณพี่คอมเมนต์มาได้ยังไงแล้วไปคอมเมนต์ในกลุ่มซะด้วยสินะ ในกลุ่มบ้านรักหรือไงเนี่ยบ้านฮักหรืออะไรเนี่ยนะที่คุณไปคอมเมนต์ มันแปลกๆนะ หรืออยากจะให้เขาเอาทัวร์ไปลง หรือจะให้เขาเอาทัวร์ไปลงไม่เห็นเหรอเมื่อสองสามวันอะ ที่เขามาบอกพูดคุยกันเรื่องเคียวเคียวอะ ทัวร์ไปลงโอ้ รอกันเป็นตับเลยรถทัวร์รอกันเป็นตับเลยต่อไปทำมาก็จะฟ้องร้องกันอะ <laughs> ทีแรกก็บอกโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้มันลงหนักเข้าเลยฮะมันลงหนักเข้ามันก็ไม่ดีเหมือนกันละเราไปลองไปอ่านเรื่อยๆก็ ไปดูแล้วก็ถามคนข้างๆเขาด้วย นะครับ ถามคนข้างๆเขานะไม่เป็นไร FC อุ๋งอิงเขายอมบอกทุกคนเลยว่ามาดูแล้วเป็นยังไงมั่งคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะไม่พูดไม่อะไรกับคุณ คุณไปตะกิดสิว่าพี่ พี่มาดูเนี่ยแล้วพี่ว่ายังไงเป็นยังไงมั่งว่าวงสาวน้อยนะพี่ลองถามสิว่า เป็นยังไงมั่ง นะ ไปดูแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่า ภาพรวมมันเป็นยังไงระบบไฟแสงสีเสียง นะหรือว่าแดนเซอร์ หรือว่าคนดูมากน้อยแค่ไหนคุณไปดูไปสัมผัสดู นะครับไปสัมผัสดูว่ามันเป็นยังไง ว่ามันดีไม่ดีตรงไหนคุณสะกิดเพื่อนได้นะครับ FC ทุกคนเขาจะให้คำตอบคุณเลยเขาไม่มากักหรอก <laughs> เขาไม่มากักแล้วคุณลองไปสะกิดพี่เป็นยังไงมั่งวงสาวน้อยเนี่ย เล่นเป็นยังไงมั่งหรือระบบไฟแสงสีเสียงเนี่ยเป็นยังไงมั่ง พี่ประทับใจไหมหรือประทับใจตรงไหนจุดไหนตะกิดถามก็ได้ <laughs> ตะกิดถามก็ได้แล้วคุณไม่เห็นเลยก็ยกไม้ยกมือโยกกันมีความสุขเขามีความสุขเขาไปดูแล้วเขาเพลิดเพลินนะครับ เพลิดเพลินในอารมณ์นะครับเขามีความสุขเขาเห็นแสงสีเสียงแล้วก็มันเล้าใจ นั่นคือความประทับใจไม่ใช่ห่วยแตกนะไม่ใช่ห่วยแตก <laughs> คุณ ไม่ใช่ไปหลับนะบอกเพื่อนเพื่อนเดี๋ยว ถ้ามันเล่นแล้วก็ตะกิดด้วยนะ นั่งหลับไปดูนเขา วงเขากลับไปแล้วมีคนมาตะกิดโอ้ <laughs> คุณหลิงคุณจออ้าวทำไมคนไม่มีเลยที่ไหนได้โอ้ยเขาเลิกวงไปแล้ว จะจะมามีคนมาตะกิดบอกพี่ สว่างแล้ว คุณดูสิดูด้วยใจสิก็ลึกคุณคอมเมนต์ไปเพราะอะไรเราก็ไม่เข้าใจแล้วไปคอมเมนต์ในชุม อะในบ้านฮักเรื่องอะไรนั่นเออ เขาก็เห็นสิว่าคุณคอมเมนต์อย่างนี้อย่างนี้อะ แล้ว แล้วคุณไปดูจุดไหนไปดูตรงไหนเออ คุณไปดูตรงไหนเขาก็อยากจะรู้ทุกคนเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณไปดูวงสาวน้อยอะนะคุณไปดูจุดไหนตรงไหนนะ เออ ทุกคนก็ถ้าเข้าไป <laughs> ถ้าเข้าไปข้างในแล้วนะในวิกแล้วนะโอ้ทุกคนเป็นเสียงเดียวคุณคิดดูเองอะ บางคนอยู่นี่ประตู ทางเข้าเขาไอ้ขายบัตรนี่ เขายังคึกคืน <laughs> เขายังโย่โย่โย่อยู่เลยเออ แล้วคุณไปแล้วคุณไปดูตรงจุดไหน บางครั้งคนเราเนอะเออ เขาว่าสักแต่ว่าพูด นะสักแต่ว่าพูดนะ เราไปเห็นแล้วเราจะเป็นกลางไม่เป็นกลางไม่รู้ แต่เราพูดความจริงสิเราพูดความจริงที่ว่า ระบบ ไฟแสงสีเสียงนะครับหรือว่าแดนเซอร์เขาเป็นยังไง ภาพรวมเขาเป็นยังไง นะครับ ดีเราก็ว่าดีเราไปดูแล้ว นะครับไม่ใช่เราถือตั้งธงไปมีอคติกับเขา นะครับ ตั้งธงไปแล้วแล้วมันยังไงมันก็ไม่ถูกลูกหูลูกตาคุณนะถ้าคุณตั้งธงแบบว่าคิดว่าเขาไม่ดีเพราะว่าคุณคิดว่าไม่ชอบแล้วอะนะคุณคิดว่าไม่ชอบคุณก็ติได้สารพัดแต่คุณหันไปสะกิดเพื่อนๆได้เลยนะที่อยู่ข้างในนั้นนะ ตั้งแต่หน้าเวทีเลยนะคุณไปสะกิดคนหน้าเวทีหรือว่าไอ หน้าประตูเนี่ย คุณไปสะกิดสินะ คุณไปสะกิดถามเขาว่าเป็นยังไงมั่ง พี่มาดูเนี่ยมันเป็นยังไงพี่ประทับใจตรงไหนมั่งหรืออะไรพี่บอกให้หนูฟังหน่อยสินานไปสะกิดถามได้เลยนะครับไม่มีใครเขาด้านหรอกเขายินดีจะตอบคุณทุกคำพูดที่ว่าคุณถามอะนะครับ เราเห็นแล้วเราก็มีความสุขที่เราได้ดู วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอยืนยันนะครับว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ใช่ห่วยแตกตามที่คุณคอมเมนต์นะครับเขาดีจริงนะครับเขาดีของเขาดีจริง นะ วิกก็ถึงได้แตกทุกวันนะครับวิกก็ถึงได้แตกทุกวัน วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับฝากด้วยนะครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ